สมองมันจะหลั่งสารโดปามีนสารเซโรโทนิน
อืม อืม
สารพวกนี้มันเป็นสารของความสุข มีผลกับค่าเลือดด้วยค่า พี เอช ของเลือด
เออ จริงเราควรจะเสียเวลาตรงเนี้ยเพื่อที่เราจะฟื้นฟูร่างกาย
อ่าใช่
จากข้างใน ตามความคิดเราไปต่อได้เลยเหรอ
เออ
จริงเหรอ
ก็มันจะแล้วแต่ว่าวิธีของใครแต่ละคนมันก็จะ
อืม
ไม่เหมือนกันแต่ถ้าเกิดเราเรามาอิงศาสนา
อืม
อ่ะถ้าอิงตามศาสนาพุทธก็จะ วิธีจริงๆแล้วตามครูบาอาจารย์ก็จะมีหลายแบบอีกบางครูบาอาจารย์ก็จะยุบหนอพองหนอให้ไปโฟกัสที่ที่ท้อง
อืม อืมเหมือนแม่มีเรื่องของทั้ง
เออ เออ
สรีระร่างกายมาเกี่ยวด้วย
ใช่บางคนก็ที่ลมหายใจที่ปลายจมูกที่หรือว่าให้พูดอะไรนะพุทโธอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมันแล้วแต่
อืมอืม
เชื่อว่ามันสิ่งพวกเนี้ยมันแล้วแต่จริตคนมากกว่าอ่าว่าเราถูกกับอันไหน
อ๋อ อ่าอ่าอ่าว่า ถนัดแบบไหนอ๋อผมว่ามันน่าจะเป็นเหมือนกุศโลบายเนาะว่า
ใช่ เออ
บางคนอ่ะถ้าเป็นลมหายใจอ่ะบางคนเขาไม่ได้ยินเสียงหายใจ
อืม
มันก็โฟกัสยากพอพูดปุ๊บอ่ะก็เหมือนให้เราเอาจิตเราไปเหนี่ยวกับ
อืม ไปใช่ไปจดจ่ออยู่ตรงนั้น
อย่างใดอย่างหนึ่ง หรืออาจจะเป็นทางร่างกายโดยที่เราโฟกัส การยุบการพองของการหายใจอ๋อก็คือสมาธิ
อ่าใช่ใช่ ใช่ใช่